สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะแอมจะมาพูดแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะคะหลังจากที่แอมเนี่ยได้ไปเลเซอร์ขนหน้ามานะคะแล้วก็วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะที่แอมทำแต่งหน้าไปเนาะก็จะเห็นว่าอาจจะยังมีรอยผื่นแดงนะคะแล้วก็แอมพูดไปแล้วว่าแอมแบบไปเลเซอร์ขนหน้ามานะคะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ inbox นะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าไปเลเซอร์ขนหน้ามาที่ไหนนะคะราคาเท่าไหร่และเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็เลยมาพูดแชร์ให้ฟังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แอมพูดก่อนเลยว่าเหตุผลที่แอมไปเลเซอร์ขนหน้าเนี่ยเนื่องจากเวลาที่แอมแต่งหน้าเสร็จเนี่ยบางครั้งเนี่ยชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยคืออากาศมันร้อนใช่ไหมข้างนอกอะ่ะเป็นรอยคราบแป้งนะคะบริเวณหนวดนะแล้วก็บางทีเนี่ยรองพื้นอาจไม่ติดผิวนานพอที่เราต้องการนะคือบางทีเนี่ยเรามีขนหน้าเยอะอย่างเงี้ยคือแป้งหรือรองพื้นมันจะไม่เกาะหน้านั่นเองนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะไปเลเซอร์ขนหน้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่แอมจะไปเลเซอร์ขนหน้านะคะแอมก็ search หาข้อมูลอยู่นานพอสมควรเนื่องจากแอมกลัวว่าถ้าไปเลเซอร์ขนหน้ามาแล้วเนี่ยจะแต่งหน้าไม่ได้แล้วก็จะมีแบบปัญหาพวกผิวไหม้หรืออะไรนะคือแอมกลัวมากนะเพราะแอมต้องแต่งหน้าบางทีเนี่ยแอมต้องออกอีเวนต์เช่นกันนะแอมก็เลยกังวลตรงนี้นะคะแต่ว่าแอม search หาข้อมูลนะคะว่าคลินิกไหนเนี่ยที่เขาทำแล้วค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะเราใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะชื่อว่าคลินิก Imagine นะคะอยู่ที่ Emquartier นะหรือ BTS พร้อมพงษ์นั่นเองนะคะแอมไปทำที่สาขานั้นนะคะเนื่องจากมีดาราเซเลบนะหลายๆท่านเขาไปทำกันที่นั่นเดี๋ยวแอมไปให้ดูบรรยากาศที่คลินิกก่อนนะเพราะว่าตอนที่แอมไปทำเลเซอร์ขนหน้านะคะแอมขออนุญาตเขาแบบถ่ายไว้นะเพราะว่าอยากมาทำวิดีโอแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
ตอนนี้นะคะแอมอยู่ที่คลินิกนะคะ Imagine Clinic นะแล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเลเซอร์ขนหน้านะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่แอมจะทำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจ้า
ตอนนี้ก็ทำเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทายานิดหน่อย แล้วเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ได้ชมกัน
โอเคค่ะนั่นก็คือภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะของที่คลินิกนะคะที่แอมได้เก็บมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะแล้วก็หลังจากที่แอมนะคะทำเลเซอร์ขนหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยแอมก็ได้ไปนั่งคุยนะคะกับพี่ๆที่คลินิกนะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลเขานะคะเนื่องจากแอมอยากนำมาแชร์กับเพื่อนๆได้อย่างถูกต้องนะคะแอมก็เลยถามเขานะคะว่าการที่เราไปแว็กซ์ขนน่ะกับการเลเซอร์เนี่ยมันต่างยังไงเนื่องจากเพื่อนแอมหลายๆคนเนี่ยชอบไปแว็กซ์ขนขา ขนรักแร้กันนะคะก็เลยถามเขานะพี่เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าการที่เราไปแว็กซ์ขนเนี่ยคือการที่เราแบบไปดึงขนออกมานะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยขนที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ขนจะแข็งกว่าเดิมนั่นเองนะคะการทำเลเซอร์เนี่ยคือการที่เราทำลายไปที่รากขนนะคะแล้วก็ขนที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยจะน้อยลงนะคะ 25-30% ที่แอมไปทำเนี่ยคือจะเป็นคอร์สนะจะเป็น 8 ครั้งถึง 10 ครั้งนะคะขนก็จะหมดไปนั่นเองค่ะแอมคิดว่าถ้าแอมทำเลเซอร์ขนหน้าเสร็จนะแอมอาจจะทำเลเซอร์ขนรักแร้ต่อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ทำเลเซอร์ขนหน้ามาครั้งแรกเนี่ยรู้สึก happy นะเดี๋ยวแอมนะคะจะให้เพื่อนๆไปดูรูปนะคะก่อนที่จะทำนะกับหลังทำจ้า อ่ะนี่ก็คือภาพนะคะก่อนที่แอมจะไปทำกับหลังไปทำนะคะจะเห็นว่าก่อนที่แอมจะไปทำเนี่ยจะมีขนนะคะบริเวณหนวดเนี่ยเยอะมากๆนะแต่ว่าพอไปทำเสร็จแล้วเนี่ยคือขนตรงนั้นก็จะหายไปนะคะจะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยดูขาวขึ้นนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นแหละนั่นก็เป็นภาพนะที่แอมมานำมาให้ชมนะคะแล้วก็หลังจากที่ทำมาเนี่ยคือแอมถามพี่ที่คลินิกเลยนะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยแต่งหน้าได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าแต่งได้ปกตินะคะแล้วก็หลังจากที่แอมไปทำเนี่ยวันต่อมานะแอมก็ต้องออกอีเวนต์นะคะแอมก็แต่งหน้าอะไรปกตินะก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาด้านผิวแห้งนิดหน่อยนะคะแล้วก็ตอนที่แอมเป็นผื่นแดงค่ะบริเวณหน้าผากเนี่ยเนื่องจากหน้าผากเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผิวที่แห้งมากๆค่ะแล้วพอไปทำเลเซอร์เนี่ยอาจจะทำให้ผิวแห้งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราทำเลเซอร์เนี่ยก็ยังแต่งหน้าได้ปกตินะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องทาพวกมอยเจอไรเซอร์นะคะหรือว่านหางจระเข้นะคะก็ทาลงไปเนาะก็บำรุงเป็นพิเศษให้มันชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็คลินิก Imagine นะคะเขาได้นำเครื่องมือต่างๆนะคะนำเข้ามาจากอเมริกานะคะซึ่งได้มาตรฐานมากๆนะคะส่วนเรื่องราคานะคะแอมแนะนำว่าให้ดูเป็นคอร์สน่าจะคุ้มกว่านะคะดีกว่าเรานะคะต้องไปแว็กซ์ขนตลอดชีวิตนะคะหรือว่าซื้อใบมีดโกนโกนขนตลอดชีวิตนั่นเองนะแล้วขนก็เยอะกว่าเดิมแข็งกว่าเดิมนะการทำเป็นคอร์สเนี่ยจะทำประมาณ 8-10 ครั้งนะคะแล้วก็จะไม่มีขนขึ้นมาเองนั่นเองนะคะก็เป็นการลงทุนทีเดียวนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการทำเลเซอร์ขนนะคะทำได้หลายแบบหลายที่มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนหน้ารักแร้ขาแขนนะคะหรือทำได้ทั้งตัวเลยเนาะแอมทำเลเซอร์ขนหน้ามาแล้วรู้สึกว่า happy นะเพราะว่ามันแบบแต่งหน้าง่ายขึ้นอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ต่อไปอาจจะไปทำเลเซอร์ขนรักแร้นะเพราะว่าอยากให้รักแร้เนี่ยมันดูเรียบเนียนนะแล้วจะได้มั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเรื่องการทำเลเซอร์ขนหน้านะที่แอมไปทำมาเนี่ยแอมรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ตรงบริเวณหนวดเนี่ยมันไม่เป็นคราบแป้งละเพราะว่าไม่มีขนแล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่าดีเหมือนกันนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะที่คิดจะไปทำเลเซอร์ขนหน้านะคะแอมแนะนำว่าควรจะเลือกคลินิกนะคะที่เขามีมาตรฐานนะอย่างที่ Imagine เนี่ยที่แอมเลือกไปเนี่ยเพราะว่าเขานำเครื่องมือเนี่ยนำเข้ามาจากอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้มาตรฐานแน่นอนเนาะอ่ะวันนี้นะคะแอมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะที่แอมไปเลเซอร์ขนหน้ามานะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะแล้วตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะส่วนคลินิกนะที่แอมไปทำนะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะว่าแอมไปทำที่ไหนนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพหรือแบบอยากสนใจอยากทำเลเซอร์หรืออะไรก็ลองปรึกษาที่นี่ดูได้นะคะเพราะว่าที่นี่เขาดีนะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย